โดเรมอนตอนแม่เหล็กดูดสารพัดสิ่ง
กลับแล้วฮะ
โนบิตะคุง
ครับ
ยินดีด้วยนะกับของรางวัล
อะไรเหรอ
เอาเถอะนะลองเปิดดูสิเปิดดู
นี่มันหรือว่าจะเป็น
หมวกของทีมนิวยอร์กมังกี้ทีมเบสบอลที่ชนะเลิศในเมเจอร์ลีกยังไงเล่า
ไม่ได้ฝันไปเลยเนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บใช่ไหมไม่ใช่ฝันหรอกนะก็ถูกรางวัลจากหนังสือที่นายส่งไปชิงโชคคราวก่อนยังไงเล่า
จริงด้วยลืมไปซะสนิทเลยนะเนี่ย โอ้โห
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ขนาดพอดีเป๊ะ
น่าเห็นไหมแล้วดูเหมาะกับนายมากเลยนะโนบิตะเหมาะ
จริงเหรอ ดีละเอาไปโชว์พวกเราดีกว่า ถ้าทุกคนได้เห็นแล้วจะว่าไงมั่งนะ
นายดูเมเจอร์ลีกเมื่อวานเปล่าวะ
ดีละ
มาสึอิดะนะฮะ
ไอ้โนบิตะ
อ้าวพวกนั้นเองอ่ะจะไปไหนกันเหรอ
เห็นก็น่าจะรู้ไม่ใช่หรือไง
ถือของพวกนี้มาคงไม่ไปเล่นฟุตบอลหรอกนะเด้อ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใส่หมวกเบสบอลสักหน่อยนะ
หมวกใบนั้นน้ำมัน
นี่แกเอามาได้ยังไงเนี่ยฮะ
ก็ฉันถูกรางวัลชิงโชค
ยอดเลยขอดูหน่อยนะ เป็นไงดูเหมาะไหมซูเนโอะ
สมกับเป็นไจแอนท์เลยอย่างกับนักกีฬาตัวจริงของเมเจอร์ลีกเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมถึงไงฉันก็ตั้งใจจะเข้าลีกใหญ่ๆอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลย
ฮะ
เห็นไหมเห็นไหมฝีมือ
เท่สุดๆเลยแอน
นี่พอใจหรือยังขอฉันคืนเถอะ
นี่ของโนบิตะก็คือของฉันใครจะมาคืนให้จำคำนี้ไม่ได้เหรอ
หมวกเองก็คงจะมีความสุขนะที่ได้สวมอยู่บนหัวคนเก่งๆอย่างไจแอนท์น่ะ
อะไรกันน่ะ
ไม่ต้องมาอารมณ์อะไรกันเลย นี่
ถ้าเจ็บใจแล้วก็เล่นเบสบอลให้เก่งๆกว่านี้สิฮันเนอร์แอนเนอร์
นึกแล้วของว่างมันเป็นแป้งทอด
โดเรมอนไปเรียกโนบิตะมาช่วยแม่หน่อยสิ
คือตอนนี้น่ะโนบิตะเขาคือ
กลับมาแล้วครับ
กลับมาพอดีเลย นี่โนบิตะแม่เรียกให้ไปช่วยหน่อยเร็วอ้าวอะไรกันเล่าเดี๋ยวก่อนโนบิตะโถ่ แม่เหล็กดูดสารพัดสิ่ง ดูดเจ้าจืบดีแน่
เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
มานี่จึ๊บ มาแล้ว
โดเรมอนนายทำอะไรเนี่ย
อ้าวก็เรียกแล้วนายไม่ยอมมานี่นะ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะไม่เห็นจะต้องใช้แม่เหล็กดูดกันเลยนี่ เฮ้ย นายใช้แม่เหล็กดูดฉันเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าแม่เหล็กดูดสารพัดสิ่งเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถดูดได้หมดเลย
นี่ใช้ยังไง
แบบนี้นะ พอเล็งไปที่เป้าหมายเรียบร้อยแล้วก็กดสวิตช์ชึก อัพหน้า
โอ้โหยอดเลย
ถ้าดูดมาได้แล้วนะพอเรากดสวิตช์ชึกอีกทีนึงแรงดูดก็จะสลายไป เอ๊ะปุ๊บนี่ไงแบบนี้ไง
โอ้โห เป็นของที่สะดวกดีเนาะเออจริงสินี่ฉันขอยืมแม่เหล็กนั้นหน่อยได้มะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่านายน่ะต้องเอาไปใช้แกล้งคนอื่นเขาชัวร์เลย
ไม่ได้เอาไปแกล้งสักหน่อยนึงเห็นหัวฉันแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไหน นั่นน่ะสิอ้าวเอ้ยหมวกหายไปนี่นะอย่าบอกนะว่าใจแอนเขา
ก็ใช่อะสิฉันถึงอยากเอาคืนไง
ช่วยไม่ได้นะเอาไป
<laughs> Thank you นะ
ใช้เสร็จแล้วก็เรียกเอามาคืนนะ
รู้แล้วเลยนะไปก่อนนะ
โดเรม่อนโนบิตะล่ะ
จะอุ๋ยตายแล้วสิแม่ใช้ให้เรามาเรียกนี่นะเฮ้ย
เฮ้ยแปลกจัง
กระปะกะจืย
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนกับได้ยินเสียงเลยถ้าไม่อยู่ก็ช่างเถอะเอ้า ช่วยเอาไปส่งไปรษณีย์ให้แม่แทนทีนะ
จะเฮ้ยผมเหรอฮะ
ยับ
ชึบเอาไป
โอเคเอาอีกลูกนะเอ้ยโจ๊ะ ลอยเลยลอยลอยละลี่
โอ้เอาละเอาละโอเคโอเคโอเคมาแล้วเอาละเอาละเอาละอะเดะเดะ โอ้ย ทำไงดีอะแอนออกนอกรั้ว
โง่หัวนี่นะเพราะแกนั่นแหละอยากรับไม่ดีเอง
โอ้ยเจ็บ อย่าโทษกันดื้อๆแบบนี้สิแอนน่ะ
จัดการเล็งเป้าหมายให้ดีๆ
แกต้องเป็นคนเข้าไปเอา
เฮ้
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะ
ใจแอน
ใครลากฉัน
ดันดูใจแอนมาด้วย
เฮ้ยนี่ทำอะไรของแกเจ้าโนบิตะฮะ
คือว่าไม่มีอะไรหรอก
อ๋ออยากจะได้หมวกของตัวเองคืนก็เลยเอาของพิเศษของโดเรมอนมาใช้ละสินะ
เฮ้ยโนบิตะ น้อยนะแกหยุดเดี๋ยวนี้นะบอกให้
หยุดนะ
บอกแกหยุดไงโนบิตะเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยมาเป็นแผงเลย
ได้
หยุดนะ
โอ้ยมีพรมด้วยตู้
เฮ้ยพรมเฮ้ยตู้
โอ้ยไมโครเวฟว้าย
เฮ้ยหลบเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย หยุดนะ
หยุดนะแก
ถ้าหนีไปก็เปล่าประโยชน์
จะตามทันอยู่แล้ว เฮ้ย คุณครูนี่ดีละ
ยายเอาเจ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันอีกแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้ย
ครูครับขอโทษนะครับ
อโนบิตะนี่เธอ
หยุดนะบอกให้จับได้แล้วขึ้นชีเลยเจ้าโนบิตะแกเสร็จแน่
จะอายโอ้
อ๋อใจแอนนั่นไม่ใช่
ให้ฉันต่อยมันหนึ่งบัตรก่อนเป็นกรณีพิเศษกันละกัน
โอ้ย
นายดูให้ดีๆก่อนดิแอนเนี่ย
อะไรว้ายตายตาเถนตกตะถุนคุณครูครับ
หน่อยเนี่ยพวกเธอมัวมาเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยทำไมถึงไม่ไปทำการบ้านฮะ
ครับผม
ในที่สุดก็หนีพ้นสักที
แย่จังเลยแบบเนี้ยเนอะ
ชิซุกะ
อ้าวโนบิตะ
มีอะไรเหรอ
ก็ลูกขนไก่ที่เราเล่นกันนะมันไปติดอยู่บนหลังคานะจ๊ะนั่นไงอยู่นั่นไง
อ๋อ เรื่องแค่นี้เองให้ฉันจัดการนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอคอยดูนะ
จ้า
เจ็บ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 จังเลยอะ
โอ้ตายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าโนบิตะ
พลาดไปหน่อยนะคราวนี้แหละ ฮึบ อ่ะชิซุกะ
ว้าวขอบใจนะจ๊ะ
แหมไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอก
อยู่นั่นไงล่ะ
เฮ้ยไปก่อนนะชิซุกะ
อ้าวไปแล้วเหรอ
หยุดนะแก
หยุดนะหยุด
อ๋อ
ทางตันเสร็จกัน
โนบิตะ หนีไม่รอดแน่ทางตัน
ยอมซะดีๆเถอะนะโนบิตะ
รู้แล้วล่ะนะ เอา
ใช่ที่ไหนกันเราโนบิตะ
อะไรอะ
ของที่ฉันอยากได้คือเจ้าหนี้ต่างหากเล่า
ฮะเฮ้ย
ขอยืมไปใช้หน่อยนะ
ยืมแบบถาวรเลยด้วย
แหมจะดูกี่ทีกี่ทีก็สวยจริงๆฮะ
อ๋อลูกเบสบอลอยู่ตรงนั้นเอง ใจแอนจะไหวแน่เหรอ
เชื่อมือเธอนะฉันแม่นฉันแม่น เฮ้ยกระโดดโดดดึงดึงดึง
อ้าว
อุ้ย
โย หมดกัน
โอ้ย
เฮ้ยเจ้าดอกเป็นเจ้าบ้านที่รักของฉันเลย ฮ่า พวก
รีบเพ่นแล้ว
คราวนี้ไม่ยกโทษให้อีกแล้วไม่ยอมยกโทษให้แล้ว
อ้าวเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
โดเรมอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเอ๋ยเฮ้ยเอ๋ยมีอะไรเหรอเนี่ยเฮ้ยรีบร้อนขนาดนี้เนี่ยเหรอ
คือว่า
ยังไงนะโดนแย่งไปแล้วงั้นเหรอ
ทำไมดีล่ะโดเรมอน
อ๋อยังไงก็ต้องหาสองคนนี้ให้เจอซะก่อนละ
เอาละทำเสร็จแล้ว โอ้
คือปีนเสาไฟขอยืมไปดูหน่อยนะ
ฮะใจแอน
ลูดลงเท่านี้ก็ทำการบ้านได้สบายมากแล้วซูเนโอะเอ๋ย
ดีจังเลยนะแอน
เฮ้ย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 
เฮ้ยที่นี่ไม่มีเหรอ
งั้นลองไปหาที่อื่นด้วยกันเถอะไป
ใจแอนต่อไปเราจะดูดเอาอะไรมาดีอ่ะ
จริงด้วยนะตอนนี้หิวจนท้องกิ่วแล้วเอ้ยลูกนั้นไง
อุ้ยลูกพลับเพื่อนเหลือกำลังสุกเลย
ดูดดึงดึงดึงลงมาหนึ่งใบแล้วอ่ะให้แกก่อนเลย
Thank you นะ
ของฉันบ้างนะดูดดึงดึงดึง
พวกนาย
ฮะ
ฮะ
อุ้ยแย่แล้วใจแอนโดเรมอนมาแล้วอ่ะ
เอาเถอะนะฉันจัดการเองแกถือไว้คอยดูนะ ดึงดึงดึง
จ้า
ติดหนึบเลยไหม
โอ้เจ็บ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 นะเจ็บ
นี่แล้วปล่อยไว้ตรงนี้
โดเรมอน
ต่อไปก็ตาแกแล้วโนบิตะเอ๋ย หนีไม่พ้นหรอกนะดูดดึงดึง ติดเดิบแล้วก็ขังไว้นี่เรียบร้อย
เฮ้ย
โนบิตะ
โดเรมอน
คนขโมยลูกพลับครับ
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอทำไงดีอะทำไงดี
ทำไงดีทำไงดีทำ
คนขโมย
ทำไงดี
ไงดี
ลูกพลับ
ทำไงดี
เปิด
ครับ
ทำไงดีเปิด
นะเปิดเปิด
เปิดอยู่
สิเปิดเลย
เปิดเปิด
กันไปสองคนนะ
นะบอกให้เปิด ใจเอ็นกลับมาก่อนนะ
ขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสนุกจริงๆ
ใช่ของวิเศษอันนี้สุดยอดไปเลยนะแอนนะอ่ะลูกพลับ
thank you ได้เด้อ เช็ดแล้วก็กินเลยดีกว่างับให้ โอ้
ฝาดเหรอ
เฮ้ยดูนู่นลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นู่นนะดูดนั่นมาดีไหม
เอ๊ะ
นั่นน่ะ
เครื่องบินบังคับวิทยุเหรอจะดูดมาได้ไหมเนี่ยเพราะบินอยู่ตั้งไกลขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยเชื่อฝีมือฉันนะฉันแม่นฉันแม่น ไปดูนะเอาละ เข้าเป้าแล้วกดจึกให้มาแล้วมาทั้งลำเลยมาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่รู้สึกว่ามันจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเนี่ยนะ
มาสำเร็จแล้ว จะว่าไปก็จริงเหมือนกันนะ
รู้สึกจะเป็นของจริง
เป็นของจริงอ่ะ
ดีแล้วโหยลำมันล่ำเลย
โอ้ยเครื่องบังคับไม่ได้อะหลบไปเร็วพวกเธอหลบให้ดี
เฮ้ยใจเย็นซะนี่ออก
เฮ้ยยกโทษให้ไม่ได้แล้วแบบเนี้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
เรื่องอะไรแล้ว
ลำมันล่ำเลย
ว้าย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 วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยทำอะไรสักอย่างสิโดเรมอน
ถ้าดูของมาใหญ่เกินกว่าที่มันเหล็กจะรับได้ก็กดสวิตช์สลายแรงมันไม่ได้ด้วยอ่ะ
โดเร
ยอมไปดีแบบนี้ก็ต้องใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่หนีขึ้นฟ้าแล้วนะเอาไป
เร็วๆก็สิ
เร็วหนีแล้ว
เร็วเร็ว โอ้ยเล่นความเร็วได้แค่นี้เองเหรอ
อะไรจะพูดยังไงก็ไปกันเถอะนะเอ้ย
ไม่ไหวแล้วครับ
แม่ครับช่วยหนูด้ว
เอาเลยโกยให้พ้นโกยโกย
ย
งี่เง่า
โกย
อาโฮ
งี่เง่า